สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารัก พบกับครูนุ่นอีกแล้วนะคะ ในวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้ค่ะ คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆ จะพาเด็กๆมาทำกันค่ะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้เรื่องฝนค่ะ สองวันที่แล้วนะคะ เราได้รู้แล้วว่าฝนเกิดจากอะไร แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของโรคภัยที่ต้องระวังในฤดูฝนค่ะ วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมการทดลองสนุกๆเกี่ยวกับฝนค่ะ เราจะมาสร้างฝนจำลองกัน เด็กๆอยากทำหรือยังคะ ถ้าอยากทำแล้วก่อนที่จะทำเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาเริ่มทดลองกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ เราจะเทน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปในแก้ว เทลงไปเลย ประมาณ สามส่วนสี่ของแก้วนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำมันพืชนะคะ ใส่ลงไป เห็นไหมคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ เวลาที่คุณครูเทลงไป ค่ะ ก็จะเป็น นี่นะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ ชึด นี่เห็นไหมคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าน้ำกับน้ำมันพืชแยกชั้นกันนะคะ แล้วก็ไม่รวมตัวกันนะคะ เพราะว่าน้ำนะคะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันพืชนะคะ ส่วนน้ำมันพืชมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำก็เลยลอยน้ำค่ะ เราก็จะมาจำลองนะคะ ให้น้ำนะคะ เปรียบเสมือนพื้นดินนะคะ ส่วนน้ำมันพืชนะคะ ก็เปรียบเสมือนก้อนเมฆนะคะ ที่ลอยอยู่บนอากาศนะคะ คุณครูนุ่นพูดผิดน้ำเปรียบเหมือนอากาศหรือว่าท้องฟ้านะคะ ทีนี้เราจะมาทำฝนกันนะคะ เราก็จะเอาสีผสมอาหาร อันนี้คุณครูไม่มีสีฟ้านะคะ คุณครูมีสีชมพู เราจะใช้ dropper นะคะ หรือว่าปิเปตนะคะ ค่อยๆหยดลงไปนะคะ หยดให้มันเป็นหยดแบบนี้นะคะเด็กๆอ่า
นี่นะคะคุณครูจะ ค่อยๆหยดลงไปนะคะ ชึบ
นี่นะคะ ตอนนี้เด็กๆก็จะสังเกตเห็นว่า เม็ดฝนนะคะ ค่อยๆตกลงมาแล้วค่ะ